ไต้ฝุ่นหินหนามหน่อที่พัดขึ้นฝั่งทางตอนใต้ของเกาหลีใต้เมื่อวันที่ ห้า กันยายนที่ผ่านมาทำให้ต้องมีการอพยพประชาชนหลายพันคนออกจากพื้นที่เสี่ยง ทางการเกาหลีใต้ประกาศเตือนภัยทั่วประเทศถึงความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นจากอุทกภัยดินถล่มและคลื่นยักษ์ที่มาพร้อมกับไต้ฝุ่นหินหนามหน่อซึ่งถูกระบุว่าเป็นพายุที่รุนแรงที่สุดที่พัดถล่มเกาหลีใต้ในรอบหลายปี สำนักงานอุตุนิยมวิทยาของเกาหลีใต้ระบุว่าไต้ฝุ่นหินหนามหน่อซึ่งทำให้เกิดฝนตกหนักและลมกระโชกแรงพัดด้วยความเร็วถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมงกำลังเคลื่อนตัวไปทางตะวันออกเฉียงเหนือสู่ทะเลเปิดหลังพัดผ่านทางตอนใต้ของเกาะเชจูก่อนจะขึ้นฝั่งที่ใกล้กับท่าเรือหลักของเมืองปูซานเมื่อช่วงเช้าวันที่ หก กันยายนกระทรวงความปลอดภัยระบุว่ามีประชาชนกว่า สามพันสี่ร้อย คนในภาคใต้ของประเทศที่ต้องอพยพจากบ้านเรือนเนื่องจากกังวลด้านความปลอดภัยขณะที่เจ้าหน้าที่ได้แนะนำให้อพยพผู้คนอีกอย่างน้อย หนึ่งหมื่นสี่พัน คนมีอาคารและถนนอีกหลายสายที่ได้รับความเสียหาย นอกจากนี้โรงเรียนมากกว่า หกร้อย แห่งทั่วเกาหลีใต้ถูกปิดหรือปรับเป็นเรียนออนไลน์เที่ยวบินถูกยกเลิกมากกว่า สองร้อยห้าสิบ เที่ยวบินเช่นเดียวกับท่าเรือข้ามฟาก เจ็ดสิบ แห่งที่ระงับการให้บริการและมีเรือประมงมากกว่า หกจุดหก หมื่นลำที่ต้องจอดเทียบท่า